โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาล่าหนดาบจากวงล้อนะผมนะครับสุ่มจากวงล้อนะ
Okay.
ซึ่งนั่นแหละครับมีคนขอให้ผมนั้นลองสุ่มแล้วเอาไปล่าดูผมนะครับ โอเค ซึ่งก็ไปดูเนี่ยว่ามีดาบอะไรบ้างครับ ก็ ผมก็จะมีตามที่ทุกคนเห็นนะครับ
Okay.
ซึ่งดาบที่ผมเลือกเนี่ยก็คือก็จะดีประมาณปานกลางนะครับผม ปานกลางถึงดีมากนะครับ ก็เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ปุ๊บ เรียบร้อย ซึ่งนั่นแหละครับทุกคน เราได้หอกคาตาคุริครับ
Oh my god!
ซึ่งนั่นแหละครับผม ได้หอกคาตาคุริเฉยเลย ซึ่งน่าจะคู่กับหมัดกูนได้อยู่แล้วมั้งครับ โอเค นั่นแหละ ก็เหมือนเดิมครับปลาปลาผมตัดของแต่ง stat ก็ ของสายดาบนะครับ ของแต่งก็แว่นโดฟาเหมือนเดิมเลยครับผมนะครับ โอเค ก็ประมาณผมเริ่มล่าดีกว่า จะสู้นะครับ ซึ่งผมว่าน่าต้องเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะหอกคาตาคือมันมี skill ที่ระยะประชิดตัวก็ถือว่า ได้อยู่ โอ้ แต่ทีนึงโดนก็ถือว่าแรงอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่ดาบคาตามันจะเข้ากับหมัดก๊อตได้คุ้มกว่า อืม ลองหนพร้อมกันอีก ว้าว โอ้โดนยิงซ้ำอีก วับดาบบิ๊กมัมระวังแค่ตรงโดนหมัดอิเล็กโตแล้วน่าจะ combo แบบติดพื้นเหมือนตะกี้ที่ผมโดนไปเลือดก็หายกระฉูดนะครับ เอาฉลามอีกโว้ สวย เปิด บี สี่ เลยเหรอ ได้เจอไซบอร์ก วี สี่ อาละวาดเพื่อน เรียบร้อย นะครับผมเปิด บี สี่ ปุ๊บคือผมน่าจะการันตีชนะแน่นอนเพราะว่าดาบนะครับสตันคู่กับผลประตูก็พอใช้ได้ผมคู่กับเผาใส่เนี่ย เออแรงเกิน ก็คือดากอนไทเดนเอ้ยไม่ดากอนดิหอกกระตาโคลี่คือผมก็ไม่ได้ตีบวกเลยครับผม ดาบนี้เอาไว้จับอย่างเดียว เย้มา ปุ๊บเจอประตูเหมือนกันอีกครับ จับต่อเลยกัน ดึงต่อมาครับผมแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมกีตาร์ skill Z ไม่โดนเลย เราโอเคเราเจอดาบ gravity ครับผมก็ระวังแค่ตรง skill ดูดแค่นั้นเองดูดเข้ามาใกล้อะ ระวังแค่ skill นั่นเองครับอย่างเดียวเลยดาบไม่น่ากลัวแค่ตรงนั้น อืม สวยครับ เฮ้ยก็น่าจะคู่กันได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่ เรียบร้อย หอคาตามันแรงขนาดนี้เลยเหรอนี่ มา จับต่อต่อได้ดึงโอเคเขาเปิดเคนนะครับ เว้ย นี่โดนแค่ไม่กี่ skill เลือดหายขนาดนี้แต่ตอนแรกผมเห็นเลือดเขาหายก็ถือว่าน่าจะเยอะอยู่นะครับ อืม ความแม่น skill ติดลบหนึ่ง เปิดเผ่าเสริมเรียบร้อย นั่นแหละครับผม เปลี่ยนเป็นกีตาร์ว้าว เอ๊ะจับพลาดไหมครับ สวย ตักเริ่มแปลกๆอะ นี่จะมีพลังงานบางอย่างที่เล่นดาบบิ๊กมัมอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อ อ๋อใช่ครับเผ่าไซบอร์กระยะใกล้นะคือมันเปิดเค้นได้บางครั้งนะบางครั้งก็เปิดไม่ได้ สวย cooldown รีทันพอดีดูดเลือดต่อตาย มา ซึ่งนะครับเล่นถือว่าค่อนข้างจะง่ายนะดาบนี้ มาเจอประตูเหมือนกันครับ แค่คุณจับโดนชีวิตฝั่งศัตรูก็จะเปลี่ยนนะครับดูดิ เลือดแบบโคตรหายโคตรเยอะ บ๊ายบาย เรียบร้อย โอ้ ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ อืม งบโดนพอดีครับ ไอ้ตู้ ปุ๊บ จับพลาดได้หน่อย โดนไหมไม่โดนครับ ขอวิ่ง สวยเคนหาย ป๊บจับไม่โดน เรียบร้อยไหมเรียบร้อย มา สวยแทงโดนพันเก้า ถือว่าได้อยู่ครับ อยู่ไหนละ ผมมองยากมากจะใช้กีตาร์เนี่ย อืมจับพลาดเฉยเลย ไปต่อไม่ทัน ว้าว เอาโว้โดนประตูตัวเองหลอก ตอนนี้ผมเลื่อนโลอยู่ มา ครั้งนี้แหละได้เวลาสวน เรียบร้อย คนนี้เขานั่งกีดตึงมือนะครับตึงแบบจัดจัดอะ ดาบตัดเคนผมหายหมดเลย ตายแล้วครับเคนหายหมด ชีวิตเปลี่ยนเลยห้ามโดนกีตาร์นะโดนกีตาร์คือมันน่าจะโดน warp ใส่ combo นะครับ แต่โดนไกลอย่างเงี้ยได้อยู่ รอเขา warp มานะครับ ปุ๊บปุ๊บพลาดสองรอบเลย อืมไม่โดน รอน่าจะ warp สายฟ้ามานะครับ เอ้าจับโดนเฉยเรียบร้อย โอเคเจอไซบอร์กตัวตึงอีกรอบหนึ่ง วบ ได้อยู่ครับผม อืมออกไป timing พอดี นี่เรียบร้อยไหมเรียบร้อย นะครับทุกคนก็ลองไปหาเล่นกันดูได้นะครับคือ ดาบใส่ไม่กี่ skill ก็คือตายอะครับ มา เฮ้ย ผมว่าดูดเสร็จน่าจะต่อกันไม่ได้ผมกับพุ่งแทงต่อนะ ไม่ damage ดาบมันเบาขนาดนี้เนี่ย น่าจะมาร์ทน้อยนะครับให้ผมเดาว่า น่าจะไปแรงที่ damage พวกหมัดแหละ อืม เรียบร้อย นะครับทุกคนโอ้ยนี่ผมเห็นคือเขาเนี่ยเปิดเค้นเล่นด้วยนะครับตายเลย มาเพื่อน โอ้เจอคนเดิมครับผม เรียบร้อยโดนเกียน ดูดิโคตรแรงแต่กี้ผมน่าจะต่อหมัด X ไปนะครับก็คือน่าจะตายเลย แล้วก็เสริมเปิดเผาไปอีกโอ้ นี่ขนาดคอมโบไม่ค่อยเต็มมากนะเลือดแดงขนาดนี้เลย บ๊ายบาย นั่นนะครับ กีตาร์ก็ควรระวังพอคาบูชานั่นแหละ มีใครสู้อีกไหม ผมว่าเซิร์ฟเนี่ยตก สามสิบเอ็ม หมดน่าจะเป็นเพราะผมหรือเปล่าด้วย เปิดเผาเสริมมาเลยละกัน เรียบร้อยครับ combo basic basic ฆ่าคนได้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ซึ่งก็นั่นแหละผม ค่อนข้างที่เกรียนกับหมัดใหม่เลยครับผมแบบเล่นหมัดก็หรือว่าหมัดใหม่ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำผสมหมัดใหม่น่าจะดีกว่าครับเพราะมันดูดเลือดได้นั่นแหละครับ โอเคซึ่งนั่นแหละผมก็ใครอยากให้มี อี พี สองก็คอมเมนต์มาเลยนะผมนะครับ แล้วผมน่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับการล่างหัวได้ดาบที่สุ่มในวงล้อนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ตามไปครับ Goodbye.